Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day.
แปลกแค่ไหนครับผม
แต่แค่ไหนก็คือเอาง่ายๆก็คือไม่มีใครบ้าเอามาให้พี่ดูในงาน
อ๋อดักแด้
อันนี้จะเป็น ครับ
เฮ้ย
เพราะว่าเราเอามาให้ดูเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่มันจะตายสูง
Time of year we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say, and I claim.
Snapping มาแล้ว
อืม
มีคนถามด้วยว่ามี alligator ด้วยไหมครับช่วงนี้
เฮลิคอปเตอร์มีตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่ใช่ไหม
ที่ร้านร้านน้องออน
อ๋ออยู่ร้านน้องออนโอ้ snapping พี่เจ๊ให้ไปรู้ไหมตัวเท่าไหนโอ้มันใหญ่มากเนี่ยเนี่ยถ้ามันยาวมันยาวอย่างนี้แล้วนะ
เออ
ไอตัวนั้นน่ะไอตัวนั้นที่ให้ไปนิดเดียว
ใช่ใช่
โตไวมาก
มันกระดกอ่ะไม่ไม่ไหวเลย
ใช่ ซื้อปลาแดงแถมอาหารปลา
เอออาหารปลาอย่างดีนะ
อาหารปลาอย่างดีอ่าโปรโมชั่นนะช่วงนี้ปลาแดงคือปลายังไงพาไปดูหน่อยครับ
ใช่
พวกนี้มันลูกนอกลูกไทยอะเนี่ย
รุ่นนอก
ลูกนอก
อุ้ยดูมันเล่นเลยนะ
ดูน่ารักอันนี้ไม่แพงหรอก
อ่าสองร้อยกว่าบาท อันนี้และแดนและอินโด
แรดแดงอินโด อันนี้จาอูปะ
นะอันนี้เอ่อดุน้ำไนเจอร์
อุ้ยเหี้ยตัวใหญ่มากพี่
ฮะ
ดุน้ำไนเจอร์
นนท์
ดูหนังไนเจอร์อ๋อ
อันนี้นกแก้วคิงคอง
นกแก้วคิงคองออสการ์
อุ้ยเนี่ยต่อไปพี่นนท์นั่นแหละ
เอาแล้ว
อันนี้ปลาคูปลาคูเผือก
มีปลาคูเผือกด้วย
นี่ก็คือแบทแบทอโลนา
กรดำ
ดำใช่
แบ็คอโรวาน่า
อืมตอนนี้จากโปรโมชั่นอยู่มังกรแดนแถมอันนี้อาหาร
หนึ่งกระปุกเลย
ใช่ยี่ห้อของเชียงหลง
เชียงหลง
อ่าเกรดดีเลยอาหารดีเลย
อ่า ใช่ แล้วก็ราคาแปดร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ถ้าปกติซื้อนะ
ซื้อไปร้อยสิบ
มันเล่นสีไปด้วยแล้วก็ไม่ต้องฝึกเลยนะ
กินง่าย
ปกติอาหารเอออาหารยี่ห้ออื่นต้องฝึก
เอ้าเหรอ
อันนี้ไม่ต้องฝึกเลยทิ้งเข้าไปกินเลย
แสดงว่าอร่อย
เออไม่อร่อย
พี่นนท์ชิมไป
<laughs>
เออเดี๋ยวพี่กินมาหัวแดงขึ้นมาทำไงอ่ะ
เนี่ยนี่คือสีทอง
สีทอง
ใช่ผู้ไฮแบททองมาเลยทั้งหลายจะกินอย่างนี้
อ๋อคือแยกอันนี้คือเร่งสีทองเร่งสีแดง
ใช่ใช่ ใช่
ครับ หมอรู้ไหมมันโตเท่าไหร่ โตเป็นวาเลยนะเออว่ะ
<laughs>
วันนี้ด่างด่างก็จะแพงกว่าธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่แพงกว่า
ใช่ไหม
ตัวนี้ตาบอดยังอยู่ได้เลยอ่ะ
อ๋อ เอ้าสองข้างเลยเหรอ
ตาสองข้างไม่มี
เอาแล้วเขากินยังไงอ่ะ
ไม่รู้เขา
เอ้า
เนี่ยโตกว่าตัวอื่นด้วย
เบิ้ลด้วยเนี่ย
อ่าเบิ้ลด้วย
เดี๋ยวเราเอาไปอุปการะ
<laughs>
เอ้ใครว่าเต่าตาบอดแล้วกินไม่ได้เนี่ยคือกลิ่นเนี่ย อาจจะไปกลิ่นอาหารดม
ใช้กิ่งใช่
อ๋อโอเคไหม
โอเค
เฮ้ยสวยน่ารัก จึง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 หาแล้วครับ เนี่ยรอยแยกของกระดองเนี่ยคือเขากำลังจะโตนะ
อืม
อืม
เนี่ยเป็นตัวที่มีการพัฒนาการนะครับโต
เห็นไหมก้นเขาอะตรงเนี้ยเส้นตรงนี้ใหญ่กว่า
แต่ตรงนี้จุดจุดใหญ่จุดใหญ่
อ่ะ ตรงนั้นเห็นไหมเส้นตรงตรงเนี้ยเล็กกว่าแคบกว่า
อ่า
อ่ะเอาสองตัวนี้เนาะ
สองตัวนี้ครับชื่ออะไรนะ
ซีซ่ากับซีซี่
สี เราซื้อเต่าแล้วเราก็ต้องมีอาหารใช่ไหม
อื
มาดูอาหารมาดูอาหารนะครับ
ม
นี่อันนี้เป็นสูตรเต่าเด็ก อันนี้เป็นสูตรเต่าโต อ่าเขาบอกว่าเมื่อกี้เจ๊จิวบอกว่าระวังนะยี่ห้อนี้กินแล้วมันจะไม่กินยี่ห้ออื่นใช่ไหมครับทำไมอ่ะ
อร่อยมาก
มันอร่อยใช่ไหมนี่คือแบบข้อดีเลยปกติ เอ่ออย่างอันอื่นบางครั้งบางครั้งแช่ห้านาทีถึงจะนิ่ม
อืม
อันเนี้ยมันนิ่มไวมากนะครับ ให้อาหารเต่า
นี่จ้า Mister Uncle นะ
การแจกเราก็คือคนที่อยากได้อาหารเต่าคุณก็ต้องมีเต่าอยู่แล้ว
อ่ะ
หรือว่าถ้ายังไม่มีเต่าก็มาซื้อที่นี่แล้วก็มาซื้ออาหารเจ๊จิวไปได้เลย แต่ถ้าใครมีเต่าอยู่แล้วนะครับถ่ายรูปเต่าของคุณพร้อมแคปชั่นโดนๆ
ใช่
แล้วก็ใส่แฮชแท็ก Thai Exotic หน้าเฟซของตัวเอง
ขอแคปชั่นแบบกวนๆอ่ะ เออเกี่ยวกับเต่า
อะไรก็ได้ และเราจะไปตามหาคุณเองแล้วเราจะทักแชทไปแล้วก็ส่งมาให้เลยนะครับ
เออ
ทั้งหมดยี่สิบท่าน
ไม่เสียค่าส่งด้วย
ใช่แต่ถ้าใครอยากได้แล้วยังไม่มีเต่ามาซื้อที่นี่นะครั่
ใช
บโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราจ่ายตังค์เจ๊เจอก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะไปไหนกันต่อยังมีอีกงานนึงนะเนี่ยมืดแล้วเดี๋ยวต้องไปงานเซียครับมีงานประกวดงู
โอ้ย
หาหน้าโสมๆมาสิ มีอะไรบ้างสรุปตรงนี้
มีเต่า มีที่ใส่ ใส่หมู
มีเฮ้ยมีงูด้วยอย่าลืมงู
มีงู ไป
อ่ะไปเจอกันอีกที่อีกทีที่
เสียรังสิต
วันนี้เลยนะ จัดไป
ไปค่ะ พี่นนท์นะ
ฟองเบียร์
อันที่เราหยอกกันเมื่อกี้ใช่ไหมที่ห้างมิกจตุจักร เฮ้ยมันต้องใส่น้ำก่อนป่ะหรือใส่อันนี้ก่อน อ่านดิอ่านอ่านอ่าน เกาหลีดิ เฮ้ยเบาดีเดี๋ยวเผื่อมันฟู เฮ้ย เฮ้ยตกใจ ฟูมันฟูเห็นไหมบอกแล้ว เอาแล้ว เฮ้ยหกว่ะ เฮ้ยซดซดหก ไม่หก หก คาปูชิโน่
โอเคอยู่นะ
เฮ้ย
เอ้ยดีอ่ะ
เฮ้ยเปรี้ยวเปรี้ยว
อะไรเด็กๆอ่ะ
เฮ้ยมันเฮ้ยมันเบียร์เด็กอ่ะ
เอ้ยหนู
อืม
ทำไม
เราอยู่กันงานที่สาม
ที่ไหนครับ
งานประกวดงูที่เซียร์รังสิตแต่ตอนนี้เหมือน
The Hub The Hub
The Hub อ่ะฝั่ง The Hub อ่ะ
The Hub
แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่า
ทำไมหรือ
คนเยอะมาก
โอ้โหกี่ทุ่มแล้วเนี่ยหกโมงครึ่ง ไปดูไปดูเพื่อนก้อยก่อนหมูนะ
นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
อันดาบ้านี่ของใครของพี่โอ๊ตปะเนี่ย
พี่นนท์เลี้ยงได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้เฮ้ยนี่ก้อย ไม่ได้เห็นบ่อยนะเนี่ย
อึกก็เหรอ
เออเอาแล้ว ตัวมาล่าเนี่ยตัวล่างเนี่ย
ไหน
ตัวมาล่า <laughs> ไอ้นี่พี่ก็อยากเลี้ยงนะ แต่มันต้องมีที่ เนี่ยตัวมาล่า พี่ไผ่เลี้ยงอยู่ ตัวก็สองใช่
หมาล่าเหรอ หมาล่าที่เป็นซุปปะ
หมาล่าตัวเขาเรียกตัวหมาล่าเนี่ยตัวนี้สองสามหมื่นนะ
ดุดุไหม
ไม่ดุนะเหมือนกระต่ายแต่แต่ตัวมันก็
เหมือนกระต่ายไซยักษ์ออกแนวกวางหน่อย
ใช่ แนวเหมือนพวกกระจงรู้จักกระจงไหม
รู้จัก
เป็นไง
ก็คล้ายก็ประมาณนี้แหละคล้ายๆกวางตัวใหญ่ๆหน่อย
มั่ว
อ่ะเดี๋ยวเปิดดูเลย
ตัวเล็กตัวเล็กกระจงตัวเล็ก กระจงตัวเล็ก
ถ้าสีขาวอะชอบตัวนี้สีแบบออก
จริงเหรอ
สีเนี้ยสวยแต่เดี๋ยวนี้ชอบอินดี้ชอบสีเนี้ยมันดูโหดดีอะ
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวนี้หนูอินกับสีอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าชอบจริงๆเหรอนี่อันนี้สวยนะสีสีราคา
อ๋อ
ดุอยู่เด้อ
เออส่วนมากสีพวกนี้จะแพงเนาะ
อ๋อใช่หนูว่าปีปีสิ้นปีเนี้ยสีพวกเนี้ยมาแรง
ใช่วันนี้เหลือไหมเนี่ย
เหลือ ก็เมื่อกี้จ่ายไปแล้วไงเหลืออยู่
เหลืออะไร มีมีตังค์กินข้าวป่ะวันนี้
มีมีมีในกระเป๋าไม่มีแล้วจำได้นี่
อันนี้คือเหลือแค่นี้
ใช่
วันนี้นะเท่าไหร่
ใช่ หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเหลือแค่นี้
ใช่
ตายแล้ว
เพราะว่าจ่ายเจ๊จือไปหนักอยู่
ตายแล้ว
ของใครล่ะเจ๊จือ
เออ
เอ้ยอันนี้สวยอันนี้ได้อยู่นะแต่ว่าถ้ามันไลท์เข้ม
ขายหัวขายหัว Brazilian salmon pink เฮ้ยสวยตัวนี้ตัวใหญ่อะ ให้ดูแนวนะสไตล์ เฮ้ยเราเราเปลี่ยนแนวเป็นจัดอย่างนี้มากดีกว่ารถรถอย่างนี้เราซื้อให้ที่ไหนวะบอ
นี่ไง
อ้าวรถนะ
ไม่
อย่างเงี้ยคนของเล่นเหรอ
เท่ดีนะ
เออว่ะเฮ้ยเราจัดสไตล์นี้บ้างดีกว่าว่ะ นี่ได้ไอเดียแล้วเนี่ย
อืมเห็นแล้วแบบสวยว่ะ
และอันนี้ของจริงของปลอม
ไม้ปลอมมีขายด้วยนี่ไง
ไม้ปลอม อ๋อเขียวๆก็ปลอมด้วยเหรอ เอาให้มันไปหาปะเนี่ย
ไม่หาอยู่หาอยู่
เฮ้ยโอ้โหนี่ สุดยอด
เท่ดีว่ะ
เฮ้ยกลับมาเราต้องกลับบ้านไปต้องไปจัดใหม่แล้วเนี่ย
แมงมุมมันกินอะไรอ่ะ
กินจิ้งหรีด เลี้ยงโคตรง่ายอันดับหนึ่งนะที่พี่คิดว่ามันเลี้ยงง่ายอะ ด้วง ด้วงเฮอร์คิวลิส เนี่ย
ด้วงก็เลี้ยงง่ายดีนะเอา
ยังไม่ตายมีตรงนี้นะครับตัวนั้นอ่ะ
ง่าย
ค่ะ
จับ
จับเล่นได้เรามัน
ก็อย่างที่บอกถ้ามันไอ้เล็บมันจะคมหน่อยอย่าตกใจแล้วโยนอย่างเดียว
ครับ เรามันแมนอยู่แล้วเราต้องให้ผู้หญิงจับก่อน ใช่ไหม
<laughs> Lady first ใช่ไหมพี่ ถ้าถ้าเจ็บก็เจ็บก่อน
Lady first Lady first ไปนี่ตรงนี้มันจะงับค่อยๆเองนะก้อย
ไม่ต้องตั้งแต่งูละ
ลองค่อยๆแย่จริงๆ
<laughs>
อันนี้ตัวผู้
อันนี้อันนี้จะเป็นสายรุ้ง
พี่มีตัวไหนที่กัดไหมพี่ลองไหม
อ้าว
นี่อะตัวนี้ครับ
ทุกตัวแหละ
เอามาไหนลองดิ
ตัวนั้นนะถึง
โอ้ยนะตัวหนีบ
หนู
ถึงกับ
เลยนะ
อยากได้คอน
เลือดซิบ
นิ้วนิ้วแตกเลยเนี่ย
เทนต์น่ะ
อันนี้จะเป็นสายรุ้ง
อ่ะ
เดี๋ยวอันนี้พี่นนท์ไปเรื่อยเปื่อยนะใช่ไหมผมจำได้
ครับ
เอาตัวพลวันก็ได้พี่ถ้าได้อยากได้คอนเทนต์
อะไรนะชาละวัน
พลวันครับพี่
อ๋อ
ถ้าถ้าอยาก
อยากได้คอนเทนต์แบบ
ชาละวัน
ถ้าอยากได้คอนเทนต์นะพี่
นี่
เลือดเอาเลือดจะซิปไม่ซิปนี่คอนเทนต์เลยผมว่าแต่ผม
ก้อยกล้าแน่นอน ใช่ไหม
ตัวนี้ครับ
แต่ผมเอาว่าซิป
ใช่ไหม
<laughs>
โอ้
ถ้าอยากได้คอนเทนต์นะครับพี่
โอเค
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันจะอยู่อย่างเงี้ยไอ้พวกนี้มันจะอยู่อย่างนี้ตัวนี้เป็นของออสเตรเลียเดี๋ยวผมให้ดูมันจะมีสามสี
ด้วงครีม อันนี้สวย ครับ
จริงๆมันมีอยู่หลายสีแต่ผมเพาะได้สามสี
อ๋อ
มีสามสี
อืมเอ้ยสวยนะ
เฮ้ยสวยสวยสวย
ครับตัวนี้ของออสเตรเลีย
อันนี้คือสามสีนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคนละสีอันนี้จะสีสีม่วงอันนี้สีแดงอันนี้สีเขียวใช่ครับ
อันนี้เขาเรียก อันนี้ อันนี้ม่วง แดงเขียว
เห็นไหมมันจะเป็นเหลืองม่วง
อืม
อ่าอันนี้จะเป็นแดงอันนี้จะเป็นเขียว
อันเนี้ยดำ
อืม
<laughs>
อันนี้มันอยู่ได้กี่เดือนครับ
โอ้โหตัวนี้เป็นปีปีปีตอนนี้นานมากปีถึงสองปีเลย
เป็นปีเหรอ อ๋อ
อาจจะได้สองปีด้วย แต่ถ้าพวกนี้จะอยู่ได้แค่หกเดือน
เดี๋ยว แค่หกเดือนเฮอร์คิวลิส
อุ้ย
แต่ไอตอนเลี้ยงตอนที่เป็นเป็นหนอนเนี่ยโคตรนาน
ใช่ใช่พี่สองปี
คือถ้าเรียนอยู่ปีสองก็ต้องกบจบปีสี่อะ
นี่ผม ผมมีของแปลกให้พี่ดู
แปลกแค่ไหนครับผม
อันนี้แปลกแค่ไหนก็คือเอาง่ายๆก็คือไม่มีใครบ้าเอามาให้พี่ดูในงาน
อ๋อดักแด้
อันนี้จะเป็นของแปลกครับ
เข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมพี่ดนมีกิจกรรมพิเศษนะครับก็คือจะมาไลฟ์สดนะครับในแอปพลิเคชัน BIGOLIVE นะครับเพื่อนๆที่อยากจะสอบถามวิธีการเลี้ยงสัตว์แปลกการดูแลอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงจะเลี้ยงตัวอะไรดีไม่ว่าจะเป็นงูเต่าจิ้งจกหรือว่าตัวอะไรต่างๆนานานะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกับพี่นนท์ได้ที่แอปพลิเคชัน BIGOLIVE นะครับฝากลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับของคลิปนี้และทุกท่านมาเจอพี่นนท์ได้ที่แอปพลิเคชัน BIGOLIVE นะครับ
ไม่ไม่ตาย
ยังไม่ตายด้วย
เฮ้ย
เพราะว่าเราเอามาให้ดูเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่มันจะตายสูงแต่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งมา
ใช่ อ๋อเพราะว่าตัว
อ๋อ
เรารู้
นี้ตายแล้ว
เพราะตัวตายจะได้
อ๋อ
ยัง
ตายทั้งหมด <laughs> ใช่แล้วเราจะรู้ว่านะ
โอ้เด่นโอ้ยนอนไม่ถนัดนอนไม่ถนัด สุดยอดอ่ะ
ที่อันนี้ประมาณประ
อันนี้คือไม่มีใครหรอก
อ่ะให้เดาว่ากว่าจะจะไข่มาถึงขนาดเนี้ยให้เดา ให้ก้อยเดา
ปีปะ
ปีอ่ะพี่เท่าไหร่
สองปีครับ
สองปียังไม่เป็นนู่นเลยนะ ยังไม่เป็นตัวด้วงนะยังเป็นดักแด้อยู่
ไม่ลืมตามองโลกเลย
สองปี
<laughs> แต่
บ้า
ยิ่งกว่า
แต่
ที่สุด
ยิ่งกว่าท้องอีกเนาะ
เป็นดักแด้อย่างเดียวนะสองเดือน
ดักแด้อย่างเดียวสองเดือน
แต่ว่าเราเลี้ยงจากในวงจรมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ่า
อ่านี่คือวงจรของมัน
เหมือนที่
ก็คือไข่เราจะเลี้ยงอย่างเงี้ยประมาณปีครึ่ง
อันนี้ไข่
ปีครึ่งถึงประมาณยี่สิบเดือนอ่ะปีครึ่ง
มันไข่รอบหนึ่งนี่เยอะไหมฮะ
แล้วแต่ความสมบูรณ์ของของของตัวเมีย แล้วก็
อ๋อ
อยู่ที่ว่าตัวผู้น้ำเชื้อจะดีไม่ดี
อ่ะ
เพราะบางทีมันอาจจะฝ่อทั้งหมดก็ได้ไข่ออกมาแล้วฝ่อไม่ได้หนอนเลยไม่ได้ตัวอ่อนไม่ได้เป็นนี้ก็ได้
ครับ อืม เลเวลหนึ่ง
ครับเลเวลสอง
อ้าวแล้วหนึ่งอ๋อสองสาม
กับสามแล้วก็ตรงนี้จะเป็นก่อนเข้าดักแด้
ครับไอช่วงไอช่วงนี้คือจะยาวใช่ไหมนาน
L สาม ใช่ครับประมาณนั่นแหละครับ ดิวครับ
สองปี โอ้โห
แล้วตรงนี้จะเป็นสองเดือน
สองเดือน
วงจรแล้วก็พวกนี้ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีอยู่ที่การเลี้ยงอย่างตัวนั้นนะมันได้ประมาณแปดเดือนแล้วมันก็ยังไม่ตายมันอยู่ที่การเลี้ยงของเรา
ครับ อ๋อ ยังไม่ ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้
เป็นไงชอบไหม
อืม ชอบ
ชอบตัวไหน ชอบชอบชอบรุ่นไหน
ชอบตัวนี้ไหมพี่เฟรม
เลี้ยงง่ายนะเลี้ยงง่ายดี
อันนี้อันนี้เฟรมที่แพงที่สุดในในนี้
เฟรมที่แพงที่สุด
มูลค่าหนึ่งแสนบาท
เหรอ
ทำทำไมถึงขนาดนั้นนะคะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็น oversize ทั้งหมด
อ๋อเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าปกติ
ใช่อย่างตัวนี้เป็นสถิติประเทศไทยร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ ฮะ
สถิติประเทศไทยร้อยเจ็ดสิบมิลคือสิบเจ็ดเซน
สถิติเลยเหรอ
โอ้
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของตัวเพาะตัวนี้
ใหญ่สุด
ป๊าด
ขอขอ
ใช่
สัมผัสได้ไหมอยากสัมผัสหนึ่งไม่ได้
ได้
เฮ้ย
ผมเปิดให้ได้แต่ว่า
อ๋อสัมผัสไม่ได้
อย่า
มันมันจะมีกลิ่นหน่อยนะ
ได้ได้ค่ะ
อ่าฮะ
เฟรมเนี้ยหนึ่งแสนบาท
เพราะว่าตัวจริงไม่กล้าสัมผัสไงกลัวเขาจับ
อืม จับได้เลยพี่
ขอสัมผัสเฉยๆรู้แล้ว
แต่อย่าโยกนะ
มันจะแข็ง
อันนี้คือเป็นกลิ่นปกติที่
อืม
ใช่ครับของของ
แบบว่า สัตว์สตาฟอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้สตาฟให้แห้งหรือว่าต้องมีฟอร์มาลีนอะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่ใช้เลยก็คือเราสตาร์ทแล้วตากแดดตากแดดเราจะมีตู้อบเป็นใช้ฟอยล์แล้วก็ใช้หลอดไฟ
อ๋อ ไมโครเวฟ
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่
<laughs>
กินเออได้กินละได้กินละ
มี มีน้องๆหลายคนนะมาแนะนำให้พี่นนท์ไปถ่ายกับเนี่ยบ้านดวงบางเล็ก
อืม
แต่ก็จริงๆก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนหรืออะไรยังไง
อยุธยาครับอยุธยาแค่นี้เอง
อยุธยาอู้อู้ใกล้ๆกันเลย
สี่สิบนาทีจากนี้ไป
ผมอยู่สิงห์บุรี
ปิดเลยก็ได้
อยุธยาพี่อยู่สิงห์บุรีเหรอโอ้แค่นั้นเอง
ใช่ แค่นั้นเอง
ใกล้ๆเนาะ
ผมก็จบบาซูกี
อืมผมจบเทคนิคก็เคยก็เคยตีกันมั้ง
เราเคยตีกันไหมเนี่ยเออก็เลยก็เลยบอกว่าอยู่เสียงคุ้นๆนะเนี่ย
อ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นพวก oversize ทั้งหมด
นี่ก็ตัวไอ้นี่ตัวเมียตัวผู้
อันนี้ตัวผู้ครับตัวเมียจะเป็นลักษณะไม่มี
ตัวผู้
ดู
เขา
จะเป็นอย่างนี้ตัวเมีย
ยังไงอะคะตัวเมีย
อ่าใช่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 ตัวเมียก็คือไม่มีเขาอันนี้คือสายพันธุ์
ตัวเมีย
อ๋อ
เดียวกัน
ไม่มีเขาแต่นี่เรามีเราปะ
ใช่ตัวนี้สายพันธุ์เดียวกัน
เรามีเรามี
อันนี้คือสายพันธุ์เดียวกันอันนี้ตัวผู้กับตัวเมีย
อ๋อคือตัวอันนี้คือคือเมีย
ใช่ครับตัวเมียของอันนี้ตัวผู้ของสายพันธุ์มัน
ใช่ไหมคะอืม
อ่ะเฉพาะตัวเดียวอย่าง oversize ตัวเนี้ยที่ยาวๆเฉพาะตัวเนี้ยเท่าไหร่
ก่อนก่อนจะตายเนี่ยสองหมื่นมีคนให้โอ้
ฮะ
แต่ผมไม่ได้ขายเนี่ยตัวเนี้ยหมื่นตอนเนี้ยหมื่นหนึ่งผมก็ไม่ขายเนี่ยสองตัวเนี้ย
คนลุก เหรอ
ถ้าไปซื้อของญี่ปุ่นมาทำพ่อพันธุ์เนี่ยผมขายคู่มันไปอ่ะหมื่นหมื่นหกหมื่นห้าหมื่นหก
เฉด
อือฮึ
มันออกมาได้สามตัวครับผมขายไปตัวหนึ่งหมื่นหก
โด
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยเหลือสองตัวผมเก็บไปทำลูก
อืม
เพื่อจะจะต่อรุ่นมันใหม่
อืมแล้วถ้าตายแล้วราคาเป็นไง
ถ้าตัวนี้มันมีตำหนิก็ราคามันจะหายไปตัวนี้ตำหนิของมันคือเขามันหักแต่ผมซ่อมมาถ้าคนรู้เขาจะรู้
อ๋อ อ๋อซ่อม
อ๋อเออ
อ่าฮะ
ก็อาอาจจะราคา
เออใช่ใช่
อ่านี่เห็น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 
นี่ไงเห็นละ
ราคาอาจจะเหลือแค่ห้าหกพันแค่นั้น
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยอันนี้เขาหักอันนี้ก็ราคาก็ตกแต่อย่างเงี้ยสมบูรณ์ก็ห้าหกพันขาคือเขาจะเริ่มหลุดเริ่มร่วงเห็นไหม
อันอันนี้คือยังไม่ตาย
ยังไม่ตายตัวเนี้ยเวลาตายแล้วขายเห็นป่ะ
แต่ใกล้ตายแล้ว
อ๋อ
ที่เราเก็บไว้อย่างนี้เพราะอะไรก็คือเราจะต้อง
อ๋อ
เอาเอาไว้ต่อ
เวลาเราใช่ครับ
อืม
มูลค่ามันจะไม่ตกอย่างตัวเนี้ย oversize ร้อยบวกเป็นแซตแอตลาส
ได้ ครับ
ตัวนี้ตอนมีชีวิตก็สองสามพัน
อ๋อ
แต่พอตายก็น่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละพันสองพันสามพัน
ก็คือ อันนี้คือใกล้หมดอายุไขแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
พวกขาจะร่วง
ก็สังเกต อ่าผมจะให้ดู
เดี๋ยว
คือมันเกิดมาก็มีมูลค่า
เห็นไหมก็ขาไม่มี
อ๋อ
เลยตั้งแต่เกิดมายันตาย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มีมูลค่ายันตายเลย
อันนี้ถ้าตายก็พันหนึ่งขายได้พี่ลองดูว่าเนี่ย
อ๋อ
ราคามันจะมีอยู่บางตัวที่ขาย
อือหือ
ตายแล้วก็เนี่ยตัวละพันห้า
ครับ
เอาเรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวมีนาเมษานะใครดูอยู่นะครับอยากให้พี่นนท์ไป
บอก
กับที่บ้านด้วงบางเล็กนะบอกมาเลยนะครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยว
<laughs>
มีนาเมษาเดี๋ยวเราไปกันแต่คือเวลาเขาตายแล้วเราก็ยังจับมาสตาฟ
ถามอีก
ใช่
เพื่อเอาไว้ดู
มีมูลค่าตั้งแต่ไข่อะครับออกจากไข่มาก็ขายได้สองร้อยใบละสองร้อยสามร้อยก็ขายได้
story อืม อ๋อ
ออกเป็นหนอนออกมาจากไข่ก็ตัวละสี่ร้อยเลยอย่างตรงนั้นนะครับมีขายอยู่ตัวละสี่ร้อย
ครับ
คือถ้าคนทำเป็นธุรกิจก็คือทำได้
อืม ทำได้
แต่อย่างอย่างน้อยต้องมีความรู้ต้องแบบรู้ว่าจะทำแบบไหนจะเลี้ยงแบบไหนการเลี้ยงอุณหภูมิเท่าไหร่
ครับ ครับ
ความชื้นของการผสมอาหารเท่าไหร่
ก็คือเรียน
ยัง
ได้อยู่
ยัง
รู้เรื่องสัตว์ในในชนิดนั้นที่เราเพาะหรือ
อ่าฮะ
ใช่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 
ว่าเราทำอ่ะ
อย่างของพี่เนี่ยทำเป็นธุรกิจไหมหรือว่าอันนี้เล่นๆเสริม
ผมผมเป็นเจ้าของโรงงาน
ๆอ่า
อันนี้คือเป็นอาชีพเสริม
อ่าฮะ
ซึ่งปีหนึ่งอย่างปีนี้ก็สี่แสนกว่าบาท
เฉพาะอาชีพเสริม
ใช่ครับ
มาด
มูลค่ามันได้อยู่
ไปไปสมัครงานกัน
ไปเราไปสมัครงานกัน
มาทำได้มันมันคือมันจริงๆน้องๆพวกนี้ครับน้องๆพวกนี้ก็ไม่ได้ทำงานประจำ
อ่า
ก็มีรายได้เดือนหนึ่งห้าพันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอยู่ มันอยู่ที่ช่วงไหนของฟาร์มว่าจะมีชนิดไหนออก
ครับ
ถ้าช่วงที่มันมีช่วงนี้ออกอ่ะ น้องขายได้คนตัวหนึ่งน้องได้พันหนึ่ง
อ่า
อันนี้คือมูลค่าของน้องๆที่ได้
ครับผม
อย่างตัวเนี้ยเคยมีคนให้ผมตอนปีหกศูนย์ที่ที่โคราชให้ผมหมื่นห้าแต่ผมไม่ได้ขายเพราะว่าค่าสตาร์ทอย่างเดียวก็สี่ห้าพันแล้วครับ
หมื่นห้าอ่า มา
ค่าตู้ค่าอะไรนะครับ
อันนี้ลงโลเกอร์ไหมลาเกอร์
ไม่ลงอะไรเลยครับอันนี้คือทุกอย่างของมันทั้งหมดเวลาตายปกติการเก็บเราก็จะเป็นอย่างนี้
มันเงาเอง
แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เวลาเราจะสตาร์ฟเราก็มาต้มน้ำอุ่น
อ่าฮะ อืม
แล้วอันนี้ลงน้ำอุ่นถ้าผมดันไปปุ๊บมันจะหักเลย
อ๋อ
มันจะแข็งเนี่ยเห็นป่ะมันจะหัก
อ๋ออันนี้คือแช่เย็นมาแล้ว
อ่ะ
ใช่ครับเวลาลงน้ำอุ่นปุ๊บมันก็จะนิ่มเราก็จะตัดจัดท่าทางมันได้ตาม
กรอนชนกว่างอันนี้เป็นอันใหญ่นะอันเล็กเราจะตีต่างกันว่า
ครับ ก็คือจะมีการ เอาตัวเมียใส่ ตัวเมียตัว
ทำไมต้องเอาตัวเมียใส่
เพื่อให้ตัวผู้มันแย่งกันนะครับ
ให้ได้กิน
ใช่ประมาณนั้นนะครับก็คือเนี่ยตัวเมียก็จะอยู่ตรงนี้แต่มันจะตัวเล็กมันจะอยู่ในนี้ได้
อ๋อ มันมีไหมเอาตัวผู้ใส่ให้ตัวเมียแย่งกัน
มีไหมอ่ะ
ไม่มี
อ้าวเหรอ
<laughs> พี่เอาตัวผู้ใส่ได้ไงเขามันติด
อ๋อแถวบ้านแถวบ้านผมมีนะ
เขาใส่ เมีย
เออแย่งตัวผู้กัน
คน
อืม
<laughs> แล้วคนเนี่ยเขาใส่ตัวเมียเสร็จแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมก็อยู่แล้วก็จะปล่อยตัวผู้สองตัวแล้วไอเนี้ยมัน
อ่า อ่า
อ๋อแต่ว่าคือตัวเมียก็คืออยู่ในนี้
ก็คือ ใช่ครับ
ให้มันได้กลิ่น
อ๋อค่ะ
ก็คือเอาตัวผู้เอาตัวผู้มาให้มันได้กลิ่นแล้วก็ไล่ไล่ใช่ไล่
อ๋อมันจะได้กินแล้วมันก็จะเดินจากไต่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 มาตรงนี้
ตัวเนี้ยเราก็ไล่มันปั่น
ไอ้เนี่ยไม้ที่เราใช้นี่ก็คือไล่
ปั่นปั่นปั่น
ไล่อย่างเงี้ยเดินไปเดินไหวเดินไหวอย่างเงี้ย
ไล่ใช่ใช่ใช่ให้มันมาเจอกันแล้วก็ปั่นขาแล้วก็มันก็จะสู้กันแย่งตัวเมีย
อ๋อ
ถ้าตัวไหนที่ร่วงหรือว่าขาโดนยกลอยเขาก็จะนับแพ้
อ๋อถ้ายกลอยแพ้
ใช่ถ้าลอยแบบสองขาเลยอะ ลอยแบบไม่มีขา
อ๋อ
แค่แค่ลอย
เกาะมันจะมี มันจะมีขาที่แบบ
แค่ลอย
แค่ลอยก็แพ้แล้ว
ใช่ครับหรือร่วง
แล้วถ้าถ้าหนีอ่ะ
อะไรครับ
ถ้ามันหันหนี
อันนี้ไม่สู้มันก็ทำกันผมว่ามันจะสู้ใช่ไหม
เราก็ดัน
แข่งประมาณสามรอบถ้าหนีสามรอบก็แพ้เลย
อ่ะ
อ๋
น่ะประมาณนั้นก็จะมี
อ๋อไอ้
อ
กติกาของเขา
ป๊อตไอ้ป๊อตอ
ใช่
รอบละกี่นาทีนะพี่
ย่างเงี้ย
ครับ
ที่หมุนนี่คือยังไงอ่ะเพื่อ
ก็ก็เหมือนกับว่าเวลาใช่ครับมันก็หมุนตามอะไรเงี้ย
เวลาด้วงมาอย่างนี้เหรอ อ๋อ หมุนตาม
ใช่เขาจะมีกติกาอันนี้อันนี้ก็ต้องแบบถามต้องไปดูในกติกานะจริงๆเพราะผมไม่เคยเข้าไปทางนั้นด้วยแต่ข้อมูลรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้
เจ๋วเจ๋ว ครับ อ๋ออันนี้เราส่วนมากก็จะเป็นพวกรูปสวยงามไม่ได้มาชนกัน
ใช่ครับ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 
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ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 
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับ
อันนี้ตัวมันก็จะหนอนจะอยู่ข้างใน
จริง เลี้ยงด้วงนี่ชิลสุดแล้วเนาะ
คิวสุดนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยรอ
อันนี้เป็นอาหารตัวอ่อนสำหรับด้วงครีมครับด้วงฟางกับด้วงครีมจะกินไม่เหมือนกัน
อ๋อ กินไม่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ไม่ที่ให้เขาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับผมเจาะรูแล้วก็ใส่ตัวอ่อนนะผมใช่กินไม่เหมือน
วัด
อันนี้ไม้ผุสำหรับจำลองการวางไข่ครับด้วงครีมจะวางไข่ในนี้
อ๋อ ด้วงครีมจะไข่ในนี้
ใช่
อ๋อ
ไม่เคยกินไง
เคยจ้ะ
นี่อันนี้อันนี้ไข่แท้อันนี้ไข่เทียม
หิวไม่ไหว
หิว หิวไม่ไหว มาเรามาลุยกันดีกว่าโทรส่งโทรศัพท์ เสียดายมากเลยครับมารอบนี้มาเย็นไปหน่อย ซีเซียปิดไม่ได้ปิด
เลิก
เขาเลิกเขาเก็บ โอ้ยอิ่มจะตายอยู่แล้วเนาะ
อืมอุ๊ยอร่อย
ยังจะงัดนู่นงัดนี่มากิน อร่อยแยะ
เขาว่ากะปิอ่ะ
อ้าวเป็นคนที่มารยาทดีมากนะครับผม พอกินเสร็จงับเสร็จแล้วก็ยัดไว้ในถุงเอาไว้เล่นด้อมมาเนี่ย
พี่เปาแกะให้ได้ละ
เดี๋ยวกินยาไว้
โอ้โหกินยา
อันนี้เป็นยาต้านไวรัสนะที่พี่เปาต้องกินทุกวันทุกคนยังไม่รู้
บ้าบอ
อืม
เป็นยาต้านไวรัส
ตัวอะไรวะ
เขาไปตรวจมาแล้วเขาเป็นบวก
เฮ้ย
ไม่ใช่โควิดนะ เอดส์
ตัวเอ็ด
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเดี๋ยวก้อยกับพี่นนท์จะมาถ่ายกันอีกนะคะฝากด้วยนะคะก้อยไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็พี่นนท์ไปเรื่อยๆ
โอเคไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอตัวไปก่อน
ไปละ
สวัสดีค่ะ
ครับ
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate.
One day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow.